นิทานอีสปเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับจระเข้ สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินไปกินน้ำที่ริมแม่น้ำ มันกินน้ำอย่างหิวกระหายแต่อยู่ดีๆก็มีจระเข้ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาจระเข้คุยโอ้อวดถึงความยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษมันให้จิ้งจอกฟัง แต่สุนัขจิ้งจอกไม่เชื่อจึงเกิดการโต้เถียงกัน จนสุนัขจิ้งจอกพูดขึ้นมาว่า หยุดพูดเถอะถึงท่านจะพูดจริงหรือพูดโกหกก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้อยู่ดี ในเมื่อบรรพบุรุษของท่านได้ตายไปหมดแล้ว จึงเหลือแต่ท่านเท่านั้นที่รู้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงอย่าเชื่อในสิ่งใดก่อนจะพิสูจน์ให้แน่ชัดเสียก่อน พุทธภาษิตหลักกาลามสูตรสิบที่ว่าด้วยการอย่าเชื่อพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดังนี้หนึ่งมาอนุอัสสเว้นอย่าเชื่อโดยฟังตามกันมาสอง มาปรำปรายอย่าเชื่อโดยเหตุสักว่าตามสืบสืบกันมาสามมาอิติกิรายอย่าเชื่อโดยตื่นข่าวสี่มาปิฎกสัมปทานเนนะอย่าเชื่อโดยอ้างปิฎกห้ามาตกกอเอหอตออุอย่าเชื่อโดยนึกเดาเอาเองหก มานอยอเหตุอย่าเชื่อโดยคาดคะเนเจ็ดมาอาการปริวิตกเง่นอย่าเชื่อโดยการตรึกตรองตามอาการแปดมาทิฏฐินิวชานักขนักขอันติยาอย่าเชื่อโดยเห็นว่าถูกตามลัทธิของตนเก้า มาพบพระรูปตายอย่าเชื่อโดยเห็นว่าผู้พูดควรเชื่อได้สิบมาสมโชโนครุอย่าเชื่อโดยถือว่าสมณะนี้เป็นครูของตน